งามขนาดเลยคุณน่ะ
ปอดดอกบักไง้
โอ ย สะออนขนาดเลย อืมน่ะ สองดอกเต็มตะกร้าเลย
หอมหอม
ประมาณนี้
เห็ดโป่งยักษ์พี่น้อง
แล้วมัน เนี่ย เห็ดปวกยักษ์
อืมไม่ได้โรยได้น่ะยังแข็งอยู่ได้น่ะนะ
โอ้ยมันเห็นว่าโหดแล้วเจอนี่ยังโหดกว่าอีกอยู่ น้ำ
ป๊าด
มะกอหิน
มาก็
เนื้อเม็ดมันจะอยู่ข้างใน
ไม่ได้เขาจังกินได้
ลาดเวลามันแก่มันก็สิแตกออก
อ๋อ
แล้วก็จะเอาเม็ดมัน
ต้องรอมันแตก
ไปคั่วใช่ไปคั่วใส่ทราย
เลยไม่อย่างนี้แม่
ใส่ โอ้ยไอ้
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้องมือนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะเฮ็ด เลาะเฮ็ดจ้าเฮ็ดป่าเฮ็ดรวมมากับพ่อเคนแม่ติ๊กด้วยจ้าเพื่อนหาอยู่ทางพุ่นเพื่อนห้องว่าป่าเอ่อป่าบ้านหนองดู่ด้วยจ้าพี่น้องจังหวัดนครพนมเนาะ ป่าบ้านหนองดู่ตอนนี้ก็เข้ามาในป่าแล้วก็ย่างสักพักเลยแต่แต่ยังไม่ได้เฮ็ดจักดอกเลย
แม่นครับ
<laughs> นี่จ้ะอันป่าก็สิเป็นประมาณนี้เลย เพื่อนบอกว่าให้ให้ย่างเรียงลงเข้าไปแบบนี้เนาะ
ป่าใหญ่เนาะ
เป็นครั้งแรกที่ได้มาเหมือนกันด้วยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวน้องอิ๋วตอนนี้เข้ามากันยังไม่ได้จักดอกเลย
แม่นครับ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวอันก็ยังว่านะจ๊ะเดี๋ยวเราไปรุ่นนำกันเนาะ
แม่นครับ
พาพี่ฟิล์มพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศป่า
ป่าใหญ่เนาะ
บ่คือ บ่คือภาคใต้เลยพี่ฟิล์มย่างมาเจอแล้วจ้ะดอกแรกแห้งหมาน
มาแล้ว
เห็ดปวกกำพร้า
ดอกงามเนาะ
<laughs> โอ้
โอ้
ดอกใหญ่แท้นี่แม่นอยู่บ่เห็ดปวกกำพร้านี่ เห็ดปวกนี่นะจ๊ะน้องอิ๋วว่าฮะ ดอกใหญ่มาก อืม หรือว่าเห็ด ได้ละดอกแรกแห้งหมาน <laughs> นี่จ้ะเจออีกละ ออกเทือละดอกน่าสิเห็ดปวกกำพร้านะจ๊ะย่างมาบกไกล มาเจอเห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้องดอกบักใหญ่เลย
โอ้
นี่ เห็ดน้ำหมากบ้านเฮาจ้ะพี่น้องมาเจอของดีแล้ว
เย้
เห็ดเพิ่งจ้ะนี่ดูดอกใหญ่มาก สองดอกคู่กัน เห็ดผึ่งตับเต่า นี่ นี่จ้ะ
ว้า
โอ้ย มือไม่สั่น
พื้นหอมเนาะ
หอมขนาดเลย ฟังพี่น้อง เห็ดผึ่งตับเต่าจะสองดอก อืมน่ะ สองดอกเต็มตะกร้าเลย
หอมหอม
หมานขนาดเลยพี่ฟิล์มนี่เห็ดผึ่งด้วยจ้ะพี่น้องข้างหลังเป็นแบบนี้เนาะ
มาใครได้เฮ็ดไหนแม่ ใครใครได้เห็นอย่างแน่
ย่างมาแป๊บเดียว
ไม่รู้ว่ากัน
สวัสดีจ้า มามา
มาจ้าสวัสดีจ้า
ตอกอีสานบ้านนา
อ่าอีสานบ้านนามานำเด้อจ้า
โอ้
พ่อพี่น้องน้องอิ๋วได้ดอกใหญ่กว่า
ว่าหยังบ่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จุ๋มว่าหยัง
ใคร
นี่จ้าให้พี่น้องน้องอิ๋วได้ความรู้ใหม่เพื่อนบ่ได้ห้องเฮ็ดผึ่งตับเต่าเพื่อนน้องเฮ็ดผึ่งทหารได้จ้าให้พี่น้องนี่เป็นแบบนี้ เฮ็ดผึ่งทหารมีรสชาติจะขมโอ้ยนี่ ใต้ใต้ท้องเพื่อนสีเป็นแบบนี้สีขาวๆ
หลายๆเนาะ
ข้างข้างบนจะเป็นสีเหลืองๆดอกใหญ่คือกันจ้ะพี่น้องแต่ว่ามีรสชาติขมเนาะ เมื่อกี้นี้ได้บุกี้ดอกน้องอิ๋วก็ได้เข้าไปไปเดี๋ยวเพื่อนสิพากันไปเลาะอีกดอนนึง เลาะไปเรื่อยๆมื้อนี้สิพาเลาะหลายดอนเลยจ้ะอันบวกกับได้มาลู่จักป่าเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่นครับ โอ้ปลาใหญ่เนาะ
มาหลายคนเลยมื้อนี้มาแบบป่าแตกม่วนๆจังพี่น้องม่วนมาหลายคนนี่ม่วนเด้อห้องกันแซวซะอยู่ไสอยู่ไสย่านหลงป่า
<laughs> แม่น ม่วนหลาย แม่น <laughs>
<laughs> เป็นครั้งแรกคือกันก็ถือว่าเป็นป่าใหญ่เนาะจ้ะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่นครับ
จ้ะไปไปรุ่นนำกันเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปอีกดอนนึงเลยจ้ะ
ตอนเดียวที่ว่า
เฮ็ดละโงกก็โอเคแถวนี้กะ คือมันออกคู่เฮ็ดหมดไป
ต้นมะกอกก็หลายเนาะ
มาอีกดอนนึงเลยจ้ะเพิ่นว่า
ต้นมะกอนั่น
ดอนนี้แห้งตะหลาย
นั่นเลยเดียวข้างทางฮะ
มารุ่นนำกัน
หน้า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 มะกอนี่ส่วนหลายเขาจะ
หลายคนป่าแตก
ก็เจ้าหาขายฮะเนาะ
อืม เพราะว่าเขาจะมากินข้าวอยู่นี่
มาแกะเอาบ่หรือว่า
หารุ่นนำกัน
บางคนแกะ
อ๋อนั่นไงใต้ใบไม้น่ะจ้ะ
มันโรยเลย
แม่น
ดอกงามๆตัว
ถ่ายใกล้ๆ
นี่อันนี้ได้อยู่นี่เห็ดมันปูนี่
เป็นมันปูอ๋อ
เนี่ยเนี่ย
อันนี้
เออ
นี่ได้อยู่ได้นี่
เบิ่งใต้ดอกเบิ่งอันนี้ไว้เจอเธอหน้าเขาจะได้เก็บถือ
นี่จ้ะ เห็ดมันปู
มันสิออกเป็นหมู่คล้ายๆเฮ็ดหงอนน่ะเฮ็ด
อืม
อ๋อ
หอนน่ะ
อันนี้อยู่เห็นอยู่ทางมาลูก
นี่แหละ
นี่ใต้ใต้ใบไม้มันมันยังบริเวณ
โอ้โหโอ้โห
นี่ดอกนี่งามนี่
เอาเอาเอาตรงนี้
โอ้เห็ดที่เล็กเดียวเขา
ดอกน้อยๆว้าวอันนี้สองดอก
ไปทางไหน
นี่จ้ะ พอได้มาฮู้จักเห็ดหลากหลายชนิดพร้อมมาศึกษาเห็ด
ดอกห้าแผง
แม่เจอเห็ดไข่ดงจ้ะพี่น้องกันจะโอ้ยน้องอยู่เป็นหลายๆหลายๆเห็ดก็คือเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกของแม่คือกันนี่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 เห็ดไข่ดง้
โอ
เห็ดที่สติ๊กเคยถ่ายลงรอบก่อนพี่น้องบางคนก็ว่าเห็ดเบื่อ
แบบนี้เนาะ โอ้ ยพ่อแม่พี่น้องจ๋าอยู่ภาคใต้ออกเป็นแผ่นๆแพรๆเลยเป็นร้อยๆดอกน้องอิ๋วเคยเจอนั่นเห็ดชนิดนี้แหละแม่
เบอร์ บอก
แม่น น้องอิ๋วบ่ฮู้จักแต่ฮู้ดอนละ
ที่ไหนเห็ดเห็ดไข่ดงเพิ่นว่า
ถ้าลองเอาไปชิมแล้วแซ่บนี่พ่อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องอิ๋วพา อยู่ภาคใต้นี่ออกแบบสองฝ่ามือเลยได้ดอกใหญ่ยังได้
โรยระเบิดดอกนี่คือดอกใหญ่แท้ล่ะ
น้องอิ๋วลองเอาดูโอ้ติดตาติดดุม
<laughs> โอ้ยกลิ่นเพิ่นเนาะ
แบบนึงตั้งนึง แม่นเนาะนี่เนาะเห็ดไข่ดง นี่จ้ะ โอ้ยโรยละ
โรยบ่
โรยละโรยละ ดอกใหญ่มากแต่โรยละเอาได้ดอกเดียว ไปพ่อพี่น้องไปรุ่นนำกันต่อจากมือนี้เจอแต่หลากหลายชนิดเลย โอ้พี่ฟิล์ม
อยู่พี่เด้อสาวเต็กอยู่พี่เด้อ
พี่ฟิล์มมาเจอเห็ดเผิ่งเข่าจ้าพี่น้อง
เฮ็ดพวกบ่
ไม่แน่เพิ่นห้องเห็ดเผิ่งเข่าแน่
อย่ามาเด้อ
นี่จ้ะ
พี่อยู่
ว้า นี่จ้ะเพิ่นห้องว่าเห็ดสายพันธุ์ใหม่ คล้ายๆเห็ดเห็ดไข่ดงนะจ๊ะ แต่ว่าเห็ดสายพันธุ์ใหม่ ดอกแบบนี้แข็งๆ
ดอก ดอกมันสิคล้ายๆเห็ดดินรสชาติมันสิคล้ายๆเห็ดดิน
จ้ะ ว้าว ดอกใหญ่ขนาดเลยเด้ หลายหลายถ้าเรามาเจอดงเพื่อนก็จะอยู่เป็นดงเลยนะจ๊ะ ดอกบักใหญ่ โอ้อีกดอกหนึ่ง มาดิ นี่จ้ะ มากับอันเพื่อน เพื่อนฮู้จักทาก็ฮู้จักเฮ็ดหลายหลายค่ะพี่น้อง
มากับเซียน
อันแม่แต่น้องอิ๋วหันบ่ค่อยได้ฮู้จักเฮ็ดปานใด แต่ก็มาได้เฮ็ดหลายๆชนิดในตะกร้านี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่ได้เก็บเลย เฮ็ดบ้านเฮานะจ๊ะหลากหลายชนิดก่อทางภาคใต้ ป่ะพี่ฟิล์มย่างย่างเราต่อ จ้ะมาพอเฮ็ดถ่าน ดอกบักใหญ่ เฮ็ดถ่านบ้านเฮา ดอกบักใหญ่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง หมากกระบก ย่างมาเจอหมากกระบกว้าย มือบักใหญ่ ใหญ่มาก คือสิใหญ่แฮงเวลานั่นนะโอ้ต้นเพื่อนจ้ะ ดกมาก เต็มเลยอาซิแนมบ่ค่อยเห็นบ้านไหนเนาะพี่ฟิล์ม
ครับ
กลมกลืนกับใบไม้แต่อยากจะบอกว่าดกมาก <laughs> ไป ย่างรอเฮ็ดกันต่อนี่จ้ะ ได้แต่ดอกใหญ่ๆ <laughs> มีแต่เฮ็ดที่บ่เคยเก็บทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋า กินได้แน่นอนเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะเอาไปลองชิมเบิ่งเด้อจ้ะไป โอ้ยพี่น้องจ๋ามาเก็บเห็ดกับมาเจอผักติ้วพอดีเลย
งามๆเนาะ
ไปแกงใส่เห็ดเลย <laughs> ธรรมชาติ
ผักติ้วธรรมชาติ
พอดีได้เนาะแม่เนาะ
นี่นี่นี่ต้นนี้มันมีสองสายพันธุ์ผักติ้ว
พอดี
ขาวกับผักติ้วแดงนี่นะแม่
อันนี้ผักติ้วแดงได้นี่น้ำหนึ่งอยู่นี่
นะแม่ผักติ้วขาว
จ้ะ
สียอดมันต่างกันอยู่
สีต่างกันอยู่ด้วยเนาะ
โอ้ยได้เฮ็ดแล้วแหละเขาเก็บรอบผักติ้ว
พอดีเลย ได้เห็ดไปแกงใส่ ได้แล้วอยู่เฮือนกับเห็ดปวกยังไม่ได้แกงได้มื้อเช้านี่ พอดีแล้วนี่จ้ะ เอาไปแกงใส่เห็ด
เนี่ยอันนี้ผักติ้วขาว อันนี้ผักติ้วขาวมามามาเก็บพี่
สีมันก็ต่างกันอยู่ด้วยจ้ะเนาะ
ข้างมันดีเอามามา
แม่นบ่นี่บ่แม่นเป็น
แม่น แม่นแม่นลูก
แม่ใส่เป็นไหม
นี่นี่อยากให้พี่น้องบอกว่ามันต่างกันเห็นไหมพี่น้องอิ๋วเก็บมามันจะเป็นเป็นสีแดง อันนี้จะเป็นสีแดงเนาะเห็นดิ
แม่นอันนี้จะเป็นสีขาว
ใบแดง อันนี้ เบิ่งนะน้องอิ๋วนี่นี่ดิ
คนละสีเลย
คนละสี แต่ว่าคือการรสชาติเปรี้ยว
เดี๋ยว
เปรี้ยวหอม มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์
เอาไปแกงใส่น้ำไม้เอ้ยเอาไปแกงใส่เห็ด
โอ้ย นี่นี่
มีอีกต้นนึงงามๆ
ตามมา
แดงแป๊ดเลย
ติ้วก่อนหน้ามีคนเก็บก่อนเฮาเลยได้นี่มันแตกใหม่ได้นี่ คนมาเก็บเห็ดนี่แหละเนาะ
แม่นเพิ่นก็เก็บ
หาเห็ดก็ต้องเก็บผักติ้วเมื่อนำ
แม่นแกงใส่กันคือเฮานี่แหละเนาะเพิ่นก็ ยอดข้างบนก็งามงาม
เก็บเลย
แดงแจ๊ด
โอ้ยอันนี้ก็ได้พี่นะ อะไรเนี่ย
อีหยังหั่น
ผักติ้วนี่แล้ว
บอก เฮ้ยไม่หยังนี่แม่
ใส่ เอ้ยไอ้ไข่ไอ้นี่ไงไข่แมงม้า แมงอันหนนะรู้จักแมงม้าบ่แบบนี้
แมงมวยบ่
เออแมงมวยนั่นแหละ
<laughs>
นั่นแหละที่มันมีขา ดีดๆนั่นแหละ
มันมักต่อยมวยเลยต่อยกับมันมันก็สิชกเขาแบบนี้แหละ
เออ
แมงมวยจ้ะป้าต้นนี้คือพลึกแค่นี้
นั่นแหละ
เอาพี่น้องเบิ่งต้นนี้จ้ะ
เป็นยังว่าอะไรเนี่ยแดงแดงแป๊ดจะอยู่เอ้าเหลือเก็บเห็ดก็ไปแช่ไว้ทำมือใหม่อย่าแกงจะบ่ต้องหายาก
แม่เอาไปใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ
ต้น ต้นเฮาก็ยอดจากเบิดเลยช่วงนี้เห็ดหลายแต่งยอดนำบ่ทัน
<laughs> แม่เที่ยวตะแกง
เราต้องเก็บจาก
เก็บส่งไปให้น้องอิ๋วเธอนะเอาไปแกงใส่เห็ดพอดีพอดี
ให้ประตุมให้ประตุนเมื่อเมื่อกี้นี่ก็บักหลายนึง
แม่น
คุณ แม่นมัดผักติ้วธรรมชาติ สองข้างทาง
แม่นเลย
ไปให้หมูเก็บเนี่ยไป
<laughs> ไปไปรอเห็ดต่อจ้ะ
หาเห็ด
นี่จ้ะย่างเขามาก็มาเจอ เห็ดไข่ดง นี่ ดอกหนึ่ง
เดี๋ยวให้ดอกเดียว้
โอ
เห็ดปวกยักษ์พี่น้อง
แล้วมัน เนี่ยเห็ดปวก
อืม
บ่
ยักษ์
อืม
ได้โรยได้น่ะยังแข็งอยู่ได้น่ะนะ
อืมแข็งอยู่
โอ้ยมันบานติ๊ก
เอาเอาให้ปกไฟแม่ไปเทียบ
ใต้เดียว เห็ดปกไฟ
เต้บอกไป
เอาเลือกดอกที่ใหญ่ที่สุด
เอาเนี่ย น้องน้องปวก
<laughs>
น้องเฮ็ดปวก
คนละไส้เลย เห็ดปวกไอ้ปวกไฟก็เห็ดปวกใหญ่
เออ
หลานเห็ดปวกจ้า
เยอะ
ดอกบักใหญ่เนาะจักสิบดอกนะแม่
ไปได้ย่างได้หมากอันนี้หล่นใส่หัวได้สลบ
โอ้ใส่ใจเด้สลบเด้ตับลงมานี่หมักโบกหล่นไปหัวน่ะ
ให้ก็แล้ว
หายไม่ได้มีขนมอ้อยไผ่เด้อ
ให้มาใส่ประกอบ
ปีนี้ ปีนี้นั่นเมินเมินมันที่ลงมา ตั้งแต่เข้มทางนี่เฮ็ดละโงก
เออ
ทุเรียนว่าโหดแล้วเจอนี่โหดไปอีกเยอะ
อืม
น้ำ
ป๊าด
มะกอหิน
มาก่อหิน
มันก็โมเมนหินเด้
มาก่อธรรมดานี่แหละ
ก็ใหญ่
ก็ใหญ่
เฮ้ยมะกอใหญ่
มาก่อใหญ่
มาก่อนก
แต่ว่ามันก็เป็น
เนื้อเม็ดมันจะอยู่ข้างใน
แม่ได้เขาจังกินได้
บาดเวลามันแก่มันก็สิแตกออก
อ๋อ พี่จุ๋มมา
อ๋อ
แล้วก็จะเอาเม็ดมัน
บ้านเขาเอิ้นมาก่อนนก
ต้องรอมันแตก
ไปคั่วใช่ไปคั่วใส่ทราย
อุ้ยสวยเนาะ
เหมือนนั่นแหละเกาลัด เกาลัดเมืองไทยเนี่ยแหละ
แต่ต้องรอให้มันแก่ก่อนได้เนาะ
รอมันแก่
มาก่อใหญ่จังพี่น้อง
มันจะแตกมันจะแตกออกเนาะบาดมันใหญ่เนาะ
อืม
นี่นี่ ยาไปได้เดี๋ยวจึงเก็บ
สวยขนาดนั้น
จึงเก็บฝากไปให้เด้อ
คนสีสุกบ่ทันอยู่แน่ๆเลย
เก็บฝากไปให้เด้อ
เดี๋ยวสิพาสิพาสิมาเก็บฝากไว้ให้โลนึง
โลละ
โลละร้อยกันเอง รวมส่ง
พอยากได้แน่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าว่าอย่าว่าเดี๋ยวพ่อพี่น้องสิออเดอร์
โลละร้อยกันเองเนี่ยถือว่ากันเองสุดแล้ว
ออเดอร์แล้วมาสิหาให้บ่ทันนะจ๊ะ
เพราะว่าอยู่บ้านเรามัน
บุกเขาในป่าอีกแล้วดอนเฮ็ดหยังอันนี้
ขาย โลสองร้อย
โอ้บ้านเฮาขายทุกปีโลสองร้อยไปเด้อ
อันนี้รอนเบิ่งรอเบิ่งเฮ็ดปวกไฟ
ใคร มาเจอเห็นใคร
เด้เด้เฮ็ดไทย
นี่ เจอเฮ็ดตะไคร้ ตะไคร้หยัง
จะไข่ดง
ไฟดง
ตะไคร้ดงคือเก่า
ดอกสวยไหม
มีบ่ถูก มีหมูบ่เพอเวอร์อยู่ผู้เดียว
ดอกขาวสวยขนาดเลย
อันนี้ก็งามแท้
เออนี่แหละ
สองดอกคุณได้ล่ะ
พวกไง
มามา อันนี้งามอ่ะ
ให้เปิดไฟอีกอ่ะ
มาเร็ว อันนี้งามงามจ้ะพี่น้อง
ได้ชิมมื้อเดี๋ยวแล้วเฮาเฮ็ดตะไคร้ดงรสชาติมันจะเป็นแบบไหน
อืม
แล้วจะบอกว่า
ถูกอีกดอกหนึ่ง
เอาไปเอากินเอง
อืม มาคนพี่น้องจ๋า
โอ้ เป็นเพื่อนน่าจะได้รู้ว่าชิมแบบนี้อย่ามือมันได้แบบนี้
ตึ๊บ นี่ น้องพี่ฟิล์มงามเนาะทางนี้
แม่น
ดอกสีขาวเลย ฝั่งพูนเจอแต่ดอกสีน้ำตาล ไปเจออีกเห็ดไข่ดงอีกแล้วจ้ะนี่ นี่ เห็ดไข่ดงโอ้ขาอยากเปื่อยเลยเนาะนี่
แม่น
นี่เอาแต่ดอกเลย มาเจอเห็ดผึ่งจ้ะพี่น้องนี่ดอกงามขนาดเลย บ่ใหญ่ปันบ่ใหญ่เท่อเมื่อกี้แต่ดอกสวยสวยนี่จ้ะ เห็ดผึ่งทหารพี่น้องจ๋า รสชาติสิมีความขม นี่ ประมาณนี้ ไปแถวๆนี้ต้องมีอีกแน่ๆเลยจ้ะนี่อย่างแม่
ไข่ดง
พาดหลายเบาะทางนี้
ถ้าเห็นแล้วนี่ดอกนึง
นี่จ้ะ ไปไปมึงดู นี่จ้ะนี่ตัดไว้นี่เลย อ๋อเจอเห็ดปวกตาบจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดอะไร
นี่ดอกน้อยปวกตาบ อืม
ดอกบักใหญ่
แม่พี่น้องมาเจอดงเห็ดตะไคร้ดงหันคือว่าซับกันแบบนี้วะ แม่นอยู่นี่จ้ะมึงดูนี่
พี่พี่เต็มเลย
ป๊าด
ว้าวพ่อพี่น้องจ๋ามาอยู่เป็นตัวเจอเป็นดงเลยนี่มุงนี่ นี่ ผูข้างบนคือจะเป็นแผ่นเลยพี่ฟิล์ม ว้าวไปพี่น้อง งามขนาดเลยคุณน่ะ
ป๊าดดอกบักใหญ่
โอ้ ย สะออนขนาดเลย เต็มตะกร้าแท้ๆแหละ แซ่บเธอด้วยนี่
คุณว่าดอกหว้ายังบ่เคยชิม
คนว่าแม่ นี่จ้ะผูข้างบน
เดี๋ยวได้ชิมมื้อนี้แหละ
สิเอาไว้สิได้ซิมเลยสิได้ติดใจ
ปิ้งตำเจียวน้องอิ๋วเว้ยเฮาค่ะ เอาไปเอ๊ะ
โอ้ยผลว่าหนึ่งกินจ้ำแจ่วก็แซ่บ
ว่าปิ้งตำป่นใช่ปะ
อีกดอกนึง
ไม่แข็งอยู่เลยค่ะ
นี่จ้ะ ดอกแข็งๆเลย
อืม
ที่เมื่อกี้นี่เราเก็บอยู่ทางเมื่อกี้นี่แอบเปื่อยนะ
อืม
แต่เราก็เก็บเพราะว่ามัน
แล้วนึกว่าจะเจออีกแล้ว
แม่เรานึกว่าสิบ่เจออีก ก็ก็ยังกินได้อยู่
ก็ได้เริ่มแห้งเขาก็บเอาบัดนี้เลือก
มีแต่คำว่าป๊าด
อืม
ที่เต็มตะกร้าแล้วอะ
จะหาเต็มตะกร้าเฉย
เต็มตะกร้าเลยอะ ผูข้างหลังผูเป็นแผ่นเลยไปไป นี่จ้ะมึงดูนี่ แต่ว่าอันนี้เอาได้ดอกเดียว ดอกนี้เพิ่นแบบนี้แหละ
ป๊าดเป็นแถวขึ้นเลย
คุณนะมึงดูนี่ เป็นดงเลย
ไข่ดงมันออกมันออกหลายเนาะ
ออกลาย เนี่ย
มันเป็นดอกสีดิน
มีแต่ดอกใหญ่ๆอลังการขนาด นี่
ไม่เจอ
ป๊าดงามขนาดเลยนะแม่กะ เนี่ยดอกสำเนียงพอดีงามป๊า มันงามอ่ะ ตัดขาออก
หมู่เดียวกันนี่แหละ
หนูเดียวกันทางไปเจออีกครั้งนึงจ้ะผลงานกันจ้ะนี่ ของน้องอิ๋วเต็มตะกร้าโอ้ย
ทางนี้ได้ครึ่งตะกร้า
แม่นเมื่อกี้นี่ก็แบ่งให้น้าจุ๋มไปนะจ๊ะ
แม่นแต่ว่าพี่ได้เห็ดปวกไฟ
เห็ดปวกไฟหมานเพื่อนหมานเห็ดปวกไฟน้องอิ๋วหมานแต่เห็ดอันนี้เดี๋ยวสิเอาลองไปลองกินเบิ่ง
เห็ด บ่เคยกินนะ
เห็ดไข่ดงว่าพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเลยเห็ดหลายๆชนิดน้องอิ๋วก็เป็นเคยได้เก็บครั้งแรก <laughs> บ่เคยได้เก็บ
แมน แมน เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเอาไปลองทำเมนูเบิ่งเนาะว่าสีแซ่บซำใดเขาก็ยังบ่เคยกินเนาะ
จ้า บ่เคยกิน
จงไว้ผู้หนึงบ่ต้องกินเอาไว้ไปโรงพยาบาล <laughs> บ่ดอกว่าเล่นว่าเล่นเพิ่นเคยกินอยู่มันต้องกินได้
<laughs> โถ เดี๋ยวมีคนขับรถ
<laughs> พี่จุ๋มพากินอยู่เพราะเรามันกินได้อีหลี
เพื่อนทอดเอาไปขายคุณจ้ะ
แม่นจ้ะ
บ่พอกัน
แม่น
แม่นอ่ะแล้วจากคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มกับแม่ติ๊กพ่อเคนเด้อจ้ะในการทำคลิปต่อไปนี้เด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ